สวัสดีค่ะ JUNJI เพิ่งตัดผมมาสบายมากอากาศร้อนอย่างนี้ คือไม่ได้มานานแล้วก็เลยอยากจะมา อวดอะไรนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ ชอบทา tint เนี่ย พวกแก้มอะไรเงี้ย จะแบบไม่ค่อยใช้พวก blush on อะไรระหว่างวันใช่ไหมคะ เพราะว่าขี้เกียจ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองมันค่อนข้างจะ สกปรก <laughs> เวลาระหว่างวันเงี้ย เราก็เลยแบบ เน้นในขั้นตอนแรกในการแต่งหน้าเลย ก็จะมักจะใช้แบบว่าชาชา tint อุ้ยขวดน่าเกลียดมาก ชาชา tint นะคะของ Benefit นะคะ เป็นสีออกส้มๆเนี่ยของชาชาค่ะ ก็ใช้แล้วก็ติดมาก แต่ว่าด้วยเหตุผลที่เศรษฐกิจการเมืองไม่ค่อยดี ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็บูธไม่ได้มีแบบว่าทั่วไปที่แบบถ้าหมดแล้วเราจะหาซื้อได้แบบ ทันที อินจิก็เลยหา choice ใหม่ค่ะ นั่นก็คือ อุ้ย <laughs> นี่ อันนี้หนูชอบมากเลย นี่คือ Gel Tint นะคะ for lip and cheek ค่ะ ของ Intuit อันนี้เป็นสีเมลอนแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ คืออยากได้ลุคหวานๆก็ใช้สี อยากได้ลุคแบบว่าเหมือนชาชา tint เลย เหมือนเลย แล้วก็ติดนานมาก เขาบอกราคาแบบ มี200บาท อาจจะซื้อได้2แท่ง หรือว่าซื้อได้แท่งหนึ่ง 200 บาท พกไปนะคะ นี่สีมันจะ เข้มไปหรือเปล่า แต้มไปเป็นงี้ เกลี่ย เขาบอกเลยนะคะ ก็ต้องรีบเกลี่ยนิดนึง เพราะว่า tint เนี่ยมันก็จะ ถ้าไม่รีบเกลี่ยมันก็จะจับตัวเป็นวง ก็คือเวลาทาเนี่ย จริงๆอาจจะแต้มที่นิ้ว แล้วก็ปาดปาดปาดทีละข้าง ไม่ใช่จิ้มจิ้ม แล้วก็เนี่ย ตรงข้างที่รองมันก็จะเป็นจ้ำๆแดงๆ เพราะว่าน้องในวงเคยทำแล้ว แล้วมัน <laughs> โคตรฮาเลย นี่สีมันก็จะออกเป็นแบบว่า บ่มๆหน่อยอะ ออกส้มๆ สุขภาพดีอะค่ะ ถ้าสีชมพูก็จะน่ารักมาก สีน่ารักมาก เป็น อย่างนี้ ดูไม่ค่อยแตกต่างเนาะ จิ้มลงไปเป็นนี้ใช่ไหมคะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ต้องหันฝั่งนี้สิง่ายกว่าเนาะ ออกจะเป็นชมพู ใครที่แบบ หวานๆอะไรเงี้ย ชอบสีแบบ ชมพูก็อันเนี้ย แนะนำเลยสีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เมลอน ชอบสีส้มเมลอน ชอบสีชมพูสตรอเบอรี่ ทาปากได้ด้วย ทาแก้มได้ด้วย อยู่นานมาก ทาปากเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่นานหรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ทากับปาก แต่ว่าจะทาตอนเริ่มตอนเช้าอะไรเงี้ย แต่งหน้า อุ้ยเสียงหาย <laughs> แต่ว่าตรงแก้มเนี่ย ทาครั้งเดียวจบ อยู่ทั้งวันเลย แก้มแบบทำอะไรมาทำไมสีมัน แก้มมันแบบดูมีเลือดฝาดทั้งวันเลย เช้ายันดึก แนะนำเลยนะคะ เพราะจริงๆเป็นคนเต้นเหงื่อออกเยอะ ใช้พวก tint ก็จะติดง่ายหน่อยสำหรับคนที่หน้าไม่แห้งนะคะ คนที่หน้าค่อนข้างแห้งมันอาจจะแบบว่าเป็นจ้ำๆแนะนำคนที่ผิวผสม ผิวธรรมดาอะไรเงี้ย ผิวมันใช้ได้ค่ะ ผิวมันอาจจะต้องเติม2รอบหน่อยเพราะว่า เนอะมันอ่ะมันก็ต้องมีลอกบ้างแต่ว่าถ้าผิวธรรมดาเงี้ยตรงแก้มจิจะไม่ค่อยมีปัญหาก็จะอยู่นานหน่อย ก็แนะนำนะคะสองอย่างนี้ทดแทนตัวแพงๆอันนี้ ก็ดี ถือว่านี้ติดนานกว่า ชอบจะไม่ซื้อนี้แล้ว บ๊ายบาย